มื้อนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่เพิ่นเขียนสามห้าสามห้าให้
ค่ะ
เพิ่นแก้ความฝันให้ฟังแล้วก็เลยว่าห้วยมาตรงกับเลขที่บักลาเขียนให้ป้าตังมื้อนั้นแท้ว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งตัวหนึงเนาะ
ครับ
คือมันก็เป็นเลขสามห้า
อืมเมื่อนั้นเขียนให้สามหา
ก็ถือว่าตรงกัน
เออ
แม่น
สามหาสามหาเพิ่นเขียนอยู่สองชุด
ตรงตรงท้ายมันเป็นสามห้า
แม่น
แต่มันเปลี่ยนทะบายทะเบียนรถที่มันมาเป็นหนึ่งสามห้า
ตรงกับความฝันเป๊ะเลย
ค่ะ
ก็ตรงความฝันในอันนั้น
อ่า
ก็บ่แน่เนาะครับเพิ่นอาจจะให้โชค
ก็คิดอยู่ได้คิดว่าห้วยหมอนี่ฝันคือต้องเป็นตะคริวแท้ทั้งมีคนมาเต้นว่าอีหยังว่าซั่น
แม่นอยู่เด็ก
มันจะมีโศกหรือมันสิเป็นจั่งใดซั่นล่ะคิดว่าอยู่
<laughs> เป็นแบบว่ามันเป็นเด็กน้อยคือมีเส้นเนาะ
เออ
ฝันเห็นแบบบ่ฝันคือผู้ใหญ่ฝันนี่ไหมคะเนาะ
ฝัน ฝันเห็น
สรุปตัวเลขของน้องพอดนี่เอาเลขทะเบียนรถเนาะนะซิดเนาะ
เอาเลขทะเบียนรถนั่นแหละเน้นๆตัวนี้ละหนึ่งสามห้าเดี๋ยว
หนึ่งสามห้าแล้วก็บ้านเลขที่หกสิบหกเนาะค่ะเนาะ
เออก็แล้ว เลขหกหก สิบหก
ค่ะวันนี้นะซิดไหมค่ะอันโค้งสุดท้ายเป็นยังไงค่ะได้ฝันบอ
หกสิบหก ฝันแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเลขเด้อบัดนี้ฝันไปเรื่อยเปื่อยไป
อ๋อ
อัน
นะซิดฝันอยู่
เคยฝันทุกเที่ยก็ฝันแบบนั้นล่ะที่ที่นี่มาก็บ่
ฝัน ครับ
อืม
ได้ฝันไปทั่วทีปแหม
ค่ะอืม
ก็เคยคันสิคิวก็คือว่าฝันเที่ยเดียวแล้วก็แล้วเลยจั่งซี้
ครับ ฝันว่าได้อยู่ได้กินนี่บ่ครับตา
แม่น
อืม
ฝันเที่ยเดียวฝันจั่งนั่นล่ะบ่ได้อัน
งวดนี้เนี่ยคือฝันได้อยู่ได้กินบ่นะซิด
แม่น
กินนี่ยังค่ะ
คิด มีคนเอาอันนั้นอันนี้มาให้กินน่ะ
อ๋อ คนมาหลายคือน้องพอดว่าบ่คือคนเฮ้อจังใด
เออ เออ เออแม่นอยู่มีคนมาน่ะลางเที่ยก็คิดไปแปลกๆปนๆหรือคือสิเป็นอิหยังบ่คือฝันไปจั่งซั้นว่าซั้นเดะ
ค่ะ บางเทื่อก็คิดเนาะ
เออคิดไป
ค่ะ
นี่
อ๋อก็แสดงว่ามันสิตรงกันในลักษณะแบบว่าไอ้คือคนมาเฮือนเนาะเอาหันเอานี้มาให้สิเนาะค่ะเนาะ
อา
บัดนี้ร้านก็สิมาฝันอีกคนมาอั่นเฮือนหลาย
อาแต่ก็ฝันหลายเที่ยแล้วแบบก็บ่เป็นหยังบ่มีเคราะห์มีเข็ญดอกว่า
ค่ะ
อ้าวแสดงว่าฝันอันนั้นแปลกๆแม่นบ่ครับ
ฝัน ฝันแปลก
ฮับโศกซะเนาะให้ฮับโศก
อืม
ๆรับโชคนะ
ซะเนาะนะซิดเนาะ ค่ะบัดนี้นะซิดเพิ่นบ่ฝันกะ เอฟ ซี ว่าให้มาย้ำตัวเลข ถ้าแม่นว่าย้ำตัวเลขแม่นะซิด
พอเดาได้บ่ครับว่าฝันแบบใด
เอา
ตัวเก่า
เอาตัวเก่า
ก็ฝันอยู่คือเก่าก็ฝันว่าอั่น
ย้ำความฝันเอฟ
อั่นแบบเก่าก็คิดคิดอยู่คือเก่านั่นล่ะ
ซี ฟังเนี่ย ค่ะ
เลขเก้าศูนย์หกหกศูนย์เก้าแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สองหกหกสองจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเก่าหั้นล่ะมันบ่เปลี่ยนดอกอั่นฝันเทื่อนั้นคันถ้าสิคิ้วก็คือคิ้วไปเลยจั่งซี้แหมบ่ได้มาย้ำตัวใหม่อีก
ครับ บ่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ
บ่
ฝันเทื่อเดียวคือ
ฝันเที่ยเดียวก็
ครับ
คันคันคันคิ้วก็คือคิ้วเลย
ฝันฝันฝันเธอเดียวเนี่ยก็คือได้เลย แต่ว่าที่ว่าได้กินหันเดยวนี้ก็คือ
แม่น อืมก็ฝันว่าเออ
เลขมันเข้าแล้วจั่งซี้เนาะ
ฝันว่า เออ
ค่ะ
ฝันว่าได้กินหั้นกินนี่มีเพิ่นเอามาให้อยู่ให้กินก็กินเป็นหมู่เป็นพวกกันสังสรรค์กันนะ
อ่ะเอาสรุปตัวเลขให้เอฟ
อืม
ซี เบิ่งกันสรุปแล้วของนาซิดกะซิมีเอ่อฝันเห็นตากับยายเห็นบ่
เอออันเก่าหั่นล่ะฝันเห็นตากับยายมาเล่นนำคือแต่เก่า
คันฝันยามใดมันมักจะออกไอ้
ออก
ออกอันเลขอันอีหยัง
หกสอง
หกสอง
มันสิเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับอายุคันฝันว่าเฒ่าพ่อนั่นผู้เพิ่นนั่น
อายุ
อั่นศูนย์ให้จั่งซี้มันก็สิออกศูนย์เก้าเคยซื้อลอตเตอรี่เทื่อหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นศูนย์ให้ก็ตีใส่เลขศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แต่ว่าไปซื้อเลขศูนย์เก้าเขามาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านพอดีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ได้โดนเติบแล้วแต่มันออกศูนย์เก้าเนาะ
อืมก็เลย
มักคักวันเถาะก็เลยซื้อลอตเตอรี่
วันนี้มักบ่
เขาเขาเอาให้สองใบ
ค่ะ
บาดก็เอานำเขาใบหนึ่งตาคือบ่เอาสองใบโลดว่าซั้นผู้ขายก็ได้โอ๊ย
เขียนเลขน้องอันนี้ใส่น้ำเนี่ยเพราะว่ามันจะได้
เอาใบเดียวนี่ล่ะวะ
เอฟ ซี เขาเจ้าฟังจะได้แคป
อ๋อ
เขียนเลขน้อง
เอาร่วมกันเลยแม่นบ่
แม่นเพราะว่าอัน
อ่ะ
เอฟ ซี เพิ่นจะได้แคปไปเลยนะบางคนก็อาจจะจำบ่ได้เนาะน้องพอดจะเฝ้าเฮ็ดมันเสียงดังลูก
ครับ เอาคุณตากับคุณหลานเอาใส่น้ำกัน
อืม
ค่ะ
หนึ่งสามห้า
ย้ำตัวนี้แหล้วเนาะนาซิดเนาะ
เออย้ำตัวนี้ล่ะ
นาซิดมั่นใจบ่น้องพอดนี่
มั่นใจอยู่เดะ
ฮะ
<laughs> มันคิดว่าคิดมักนำหลานอยู่
ถ้าแม่นว่าให้เจ้าเอาหลายๆตัวนี่เจ้ามั่นใจตัวใดมื้อนี่
ก็ซุมเก่ายังก็ยังมั่นใจอยู่แต่ว่า
ค่ะ
อันของหลานนี่ก็มั่นใจนำหลาน
ครับเพราะว่าเพิ่นบอกคักเนาะครับเนาะความ
จะเป็น
บอกมันก็ฝันว่ามันเห็นคือมันเว้าหั้นแหล้วมันก็
ฝันเพิ่นตื่นมา อืม
พอสู้
แต่เก่าถ้าคนอื่นเขาฝันว่ารถอิหยังห้างเพของเขาเขาตีใส่มันก็ถูกจั่งซี้นะ
ๆค่ะ อื ม
เห็นเขาถูกหวาเราสิมีโชคเราก็สิถูกคือเขา
ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
ก็บ่แน่เด็กน้อยเนาะห่ามันคิ้วห่า
ปกติอันน้องเนี่ยเพิ่นเคยอันมีเส้นทางนี้เนาะนาซิดเนาะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยฝันเห็นผีเห็นหยังจั่งซี้นะ
ฝันเห็น
วันนี้ก็แสดงว่า ผีขี่รถหากว่าให้เห็นตูไหม
อืม
รถผีเห็นนะบ่คนบ่มีคนขับ
รถผีนั่นแหล้ว
แปดแล้ว
<laughs> ครับ <laughs> บ่มีคนขับเนาะตาเนาะ
แม่น
รถผีไล่ส้นติ
รถผีไล่ชน
เอาให้เพิ่นโซ่แหน่
อ่ะมื้อนี้คุณตาเพิ่นก็บ่ได้ร้องเพลงให้ฟังนะครับเด้อเพิ่นให้แค่แนวทางความฝันนะครับ เป็นหลานชายของเพิ่นพร้อมนะครับ ของน้องพอดพร้อมกับของคุณตาพร้อมเพิ่นว่า บ่เปลี่ยนแปลงเนาะตาเนาะ
บ่บ่
ครับ
คันผู้ใดอยากให้ร้องเพลงนั่นมันสิได้อั่นหาเอาบังข่อยได้
เปลี่ยน
โอ้
นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันจะได้มีรางวัล
ร้องเพลงก็สิร้องให้ฟังอยู่ดอกให้มันถูกเลขซะเกินงวดต่อไป
บ่
ครับ
บ่เอาจักหน่อยบ่
สิร้อง ม่วนๆให้ฟังอยู่ดอกคัน
ครับ
คือบ่เอา
ถูกเลข
ให้เลขเขา
จักหน่อยแน่
ถูก
ซะก่อนเนาะครับเนาะ
เออ หาเที่ยเลขถูกเลขหยังหามีผู้ติดตาม
ครับ
แมน
เอออันนี้ลองเบิ่งอันนี้ไปซื่อ
ค่ะ
ให้ไปเป็นแนวทางไว้เนาะคุณตาเนาะ
ๆเป็นแนวทาง แม่น
เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะก็เอาไป
กับ
ค่ะ
คิดลองเบิ่งหาเที่ยมัน
กับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะอ่าสำหรับเด็กคุณตาเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้นะครับ
คนเออ
คุณตาพนตีจากความฝันจะเป็น ศูนย์เก้าศูนย์หก นะครับข้าสังกัดจะเป็น สองหกหกเก้า นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัวให้ชุดเดียวนะครับ หกศูนย์เก้า นะครับ
เออ
อ่ะสำหรับน้องพอดก็จะมี หนึ่งสามห้า กับ หกหก นะครับ เป็นตัว
หกหกเป็นเลขบ้านเลขที่บ้าน
เป็น ครับเพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวอันนั้นเนาะ
บ้านเลขที่
ค่ะ
ว่ามีเวที
มีเออมีเวทีมีหมอลำมา
มีหมอลำสักอย่างครับ มาเรียนอยู่หน้าบ้านก็น่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเนาะ
ก็ ฝันจั่งซั้นก็ต้องให้มีโชคมีหยังตั่วเนาะ
ครับ
อืม ให้มีโชคเนาะนะสิทธิ์เนาะ
เออ มีโชคมีชัยตั่ว
ครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆคุณตานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้ยังไม่ได้ฟังเพลงด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้โชคดีก่อนเดี๋ยวคุณตาจะลอง
<laughs> ให้โชคดีก่อน
ครับ เอาเครื่องเสียงมาแล้วนะตาเนาะ
อ่าให้โชคให้หมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเป็นแนวทาง
เออ ให้เอฟซีถูกเลขหลายๆเพิ่
ครับ
ของตาสิทธิ์กับน้องพอดนะ
นจ้างเครื่องเสียงมาให้พุ่นน่ะ
ครับ
คะ
ไลฟ์สดนี่เพิ่นฟังก็ได้ตั่ว
ครับ
แมน
<laughs> หามีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ร้องคาราโอเกะเลยเนาะ
ครับ
แมน
<laughs>
อานาสิทธิ์ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับตาขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางความฝันของคุณตานะครับ คุณตาก็เป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งนะครับอ่ะผู้ได้ชื่อตัวเลขหนึ่งสามห้ากับหกหกนะครับหนึ่งสามห้านี่เป็นเลขทะเบียนรถนะครับ ผีมาส้นว่าสัน
ผีไล่ส้น เลขมุนโอ้ยรถมุนหมด
อืม
อ่ะกับพิจารณาเอาด้วยครับเด้อ
<laughs> หนึ่งสามห้า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นาทิตย์โซอีกนิดนึงไล่สดอนาทิตให้
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามาในชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
เอฟซีก่อน จังไดก่อน มั่นใจก็คือเลขฝันเห็นตาตะเพียนนี่ค่ะ
เออเลข